One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้านะคะ แล้วก็ลูกเพจทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube มิตซูจริงใจจ้า วันนี้นะคะพัดอยู่ที่โชว์รูมของเรานะคะ ที่กวงไถ่มอเตอร์เซลนะคะ วันนี้เรามีส่งมอบลูกค้าหลายท่านเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้พัดจะมารีวิว Xpander Cross กันเลยนะคะคันนี้เลยจ้า ตัวนี้นะคะเป็น Xpander Cross นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 919,000 นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจาก SUV ที่หล่อๆอยู่แล้วนะคะ เราแต่งจัดหนักจัดเต็มตามใจลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านนี้เดินทางมาจากอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ มารับรถที่นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าก่อนการส่งมอบ เราแต่งให้ลูกค้ามีอะไรกันบ้างนะคะ ตัวนี้ เริ่มต้นกันที่ตัวนี้เลยนะคะ จะเป็นตัวโลโก้ Xpander Cross นะคะ รถตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ราคาอยู่ที่ 919,000เราก็ติดตั้งโลโก้ที่เป็นสีดำให้ตัดกับสีตัวรถเข้าไปนะคะ มาที่ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวชุดแต่งตัวนี้ลูกค้าซื้อเพิ่มนะคะ ติดตั้งเพิ่มนะคะ แต่ราคาไม่แพงนะคะ ตัวนี้เป็นราคาที่เป็นราคาเซลล์เลยนะคะ ตัวนี้ ตัวชุดแต่งหน้าหลังตัวนี้เราจะมีให้เลือกนะคะ เราจะมีให้เลือกหลายแบบนะคะ ตัวส่วนตัวนี้จะเป็นของ Sport Rider M นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านข้างนะคะ ตัว Xpander Cross ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเราติดตั้งเพิ่มเป็นบันไดข้างเข้าไปด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ บันไดข้างตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ ส่วนตัวในส่วนที่เราแถมนะคะ เราแถมเป็นครอบเบ้ามือแบบ Kevlar บอกเลยว่าตัวนี้เป็นของแท้นะคะของ Xpander แท้นะคะ แล้วก็ติดตั้งกันสาดตัว Xpander Cross เข้าไปนะคะ ส่วนตัวด้านบนตัวนี้นะคะ เราติดตั้งเพิ่มนะคะ ลูกค้า request มาอยากได้เป็น rack หลังคา Carryboy ตัวนี้เราก็ติดตั้งเข้าไปให้เลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวพัดจะพาไปดูด้านในนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างคร่าวๆนะคะ แล้วก็ตัวที่เราติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะ Xpander ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ เป็นปุ่มกด Push Start นะคะ ตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มเป็นหน้าจอ 9 นิ้วให้นะคะ เป็นหน้าจอ Android แล้วก็จะมี สายไอตัว fast charge นะคะ ตัวนี้ USB fast charge นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีกล้องวิดีโอบันทึกภาพหน้ารถลิงก์กับตัวหน้าจอให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวจอกลางนะคะ เราติดตั้งจอกลางเพิ่มเข้าไปเป็นจอกลาง 10 นิ้วนะคะ ตัวนี้ดูหนังฟังเพลงได้สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีระบบอัปเกรดฟังก์ชันต่างๆนะคะ ที่พัดติดตั้งเข้าไปเพิ่มตัวนี้เราติดตั้งให้ฟรีทั้งสิ้นเลยนะคะ ตัวนี้ มาส่วนในตัวด้านหลังนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งนะคะหน้าด้านหลังนะคะ ตัวนี้เหมือนที่พัดแจ้งเป็นของ Sport Rider M นะคะ เรามีให้ลูกค้าเลือกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบได้ ตัวด้านหลังตัวนี้นะคะ เราแถมเป็นถาดท้ายให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ตัวด้านหลังตัวนี้เราติดตั้งเป็นประตูท้ายไฟฟ้านะคะ ตัวประตูท้ายไฟฟ้า เราสามารถเปิดได้ 3 แบบนะคะ ก็คือคลิกจากตัวรีโมทก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะมาเปิดที่ตัวนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้ หรือว่าเราจะใช้เป็นเซ็นเซอร์ Click คือการใช้เท้าเตะตัวนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้เราติดตั้งให้ฟรีเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มาที่ตัวด้านฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้เราติดตั้งเป็นฝาถังน้ำมันแบบ Kevlar บอกเลยนะคะ ว่าตัวนี้เป็นของแท้นะคะ เราแถมจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ ยังไม่พอค่ะ เราติดตั้งเป็นตัว scuff plate ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว scuff plate กันรอยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีน้ำมันให้เต็มถังบอกเลยว่า ครบจัดหนักจัดเต็มในส่วนของตัวนี้นะคะ เราจะมีเป็นฟรีค่าบำรุงรักษา 5 ปี 100,000 โลให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ฟรีจดทะเบียน บอกเลยว่าซื้อรถที่ไหนไม่คุ้มเท่าช่องมิตซูจริงใจนะคะ ลูกค้านะคะ เดี๋ยวพัดจะพาไปดูรอบๆคันเจ้าตัว Xpander Cross ตัวนี้นะคะ ว่าแต่งออกมาแล้วหล่อถูกใจลูกค้าหรือไม่ไปดูกันค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากที่พัดพาไปดูรอบๆคันเจ้าตัวนี้แล้วนะคะ บอกเลยว่าแต่งจัดหนักจัดเต็มเรียบหรูสไตล์ SUV จริงๆเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจมิตซูทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆนะคะ สามารถแต่งได้ตามใจลูกค้านะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่ช่อง YouTube มิตซูจริงใจนะคะ เดี๋ยวพัดจะทิ้งลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้ไว้ให้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นลิงก์ไลน์ส่วนตัว หรือว่าลูกค้าโทรเข้ามาที่เบอร์ 0831103784 เป็นสายด่วนสายตรงของพัดนะคะ หรือว่าลูกค้าจะเข้าไปดูที่เพจของพัดนะคะ ชื่อเพจว่า Mitsubishi ป้ายแดงแคมเปญแรงออกรถง่าย by พัดบางนา ตัวนั้นนะคะจะมีแคมเปญมิตซูทุกรุ่นนะคะ ลูกค้าเลือกซื้อได้เลย ลูกค้าที่อยู่เขตกรุงเทพปริมณฑลหรือต่างจังหวัดสามารถซื้อกับช่องมิตซูจริงใจได้ เรามีบริการส่งฟรีถึงบ้านเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่เข้ามาชมคลิปทุกคลิปของพัดแล้วนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ และเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ รบกวนกดกระดิ่งด้านล่างนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปดูกันว่าเราจะส่งมอบลูกค้าที่จังหวัดอะไร แต่งจัดหนักจัดเต็มขนาดไหนสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีค่ะ